อ๋อนี่อีกมุมหนึ่งนะครับ ดูเส้นทางหินมีแต่หิน หินกับหิน เอา
โอ้ข้างล่างสูงวุ่นวาย จ้ายังไงเนี่ย เป็นยังไง เอายังไงเอา โอ้สำเร็จสำเร็จ เรนเดอร์ครับ125สวย โอ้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  เดี๋ยวช่วยน้องก่อน อ๋อ เปิดมันเลย พยายามอย่าหยุดรถ อ้าวพัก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  เอามาพักก่อน แล้วตัวน้อยเรามาแล้วครับ โอ้ยลูดยาวเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว คลิกคลิก โอ้